กองวิศวกรรมและวางแผนกฟฉ.1 ขอเชิญทดลองใช้แอป SPA 2 บันทึกผลการซ้อมกิจกรรมด้านความปลอดภัย โดยแอปได้พัฒนาให้การฝึกซ้อมมีประสิทธิภาพดีขึ้น การใช้ให้เข้าแอป Survey 123 แล้วดาวน์โหลดแบบฟอร์ม SPA 2 มาใช้ได้ครับ เราสามารถเลือกการฝึกซ้อมที่ทีมงานท่านควรต้องฝึกซ้อมได้ ดังนี้ 1. ฝึกซ้อมปกติแบ่งเป็น 2 แบบ คือ 1.1 ฝึกซ้อมตามกิจกรรมมีให้เลือก 61 กิจกรรม จะเป็นงานพื้นฐานที่คนงานทุกคนควรได้รับการฝึกซ้อม เช่นการสวมหมวกนิรภัยที่ถูกต้อง การใช้เข็มขัดนิรภัยสายกันตก การฝึกปีนเสา การทดสอบแรงดัน การผูกลูกถ้วยต่างๆ เป็นต้น 1.2 ฝึกซ้อมตามขั้นตอนปฏิบัติงาน มีให้เลือก 113 ขั้นตอน จะมีขั้นตอนการปฏิบัติงานจากกปภ.ขอให้ทุกท่านได้อ่านทำความเข้าใจก่อนฝึกซ้อม 2. การฝึกซ้อมพิเศษ ฝึกซ้อมตามเหตุการณ์อุบัติเหตุที่เกิด ซึ่งจะมีเหตุการณ์ในปี 2565 เท่ากับ 69 เหตุการณ์ และปี 2566 25 เหตุการณ์ สามารถเลือกฝึกซ้อมได้ตามประเภททีมงานของท่านได้ ทุกทีมสามารถทดสอบ เทส การใช้แอป SPA 2 ได้ในวันที่ 1 ถึง 2 เมษายน 2566 นี้ และจะเริ่มใช้งานจริงในวันจันทร์ที่ 3 เมษายน 2566 หากมีปัญหาหรืออุปสรรคข้อเสนอแนะ ในการใช้งานสามารถกรอกข้อมูลลงในแอป SPA 2 ในช่องสุดท้ายได้เลยครับ ขอบคุณครับ